คลิปแล้วเนี่ย
เปิดคลิปยัง
ใส่ เปิดแล้ว ใส่ทองขับแวนปากแดงที่สก้อยเขียบค่ะ
เฮ้ย นาโน นิชาอะไรมันมาจากไหนอะไร ใครๆก็รู้ว่าอยู่ช่องนี้
แต่ก็ระวังตัวด้วยนะ
ช่องนาโนนิชาเล่นกีฬาตอนกลางคืนอีกแล้ว
คำเตือน คลิปนี้มีความอันตรายเพราะ
อาจถ่ายจิตวิญญาณอะไรได้ ไม่เหมาะสำหรับเด็กอายุเกิน3 เดือนขึ้นไป
หยุดอย่าพูด หนูกลัว
แต่กล้องกลัวผี
ก็กลัวอยู่ไหมเป็นเด็กเป็นเล็กก็ต้องกลัวผี กลัวเล่นสเก็ตบอร์ดผิด
วันนี้เราจะมาเล่นสเก็ต
แล้ว หนูขอจะไม่ไปหนูขอไม่ไปตรงนู้นหนูขออยู่แต่ตรงนี้ได้ไหม มันกลัว
จะเล่น
มันเริ่มกลัวไม่ค่อยไม่กล้า
สเก็ตบอร์ด ใครก็จะมาเล่นผู้เล่น ผู้ซื้อคือตากล้อง
ไม่ผู้ซื้อคือแม่ตากล้อง ส่วนคนเล่นก็มีแค่2 คน3 คน4 คนนี่แหละ
วันนี้เราจะมาเล่นสเก็ตบอร์ดกัน
เบ็ดจะหมดแล้ว
บินขึ้นไปกัน ช่วงนี้ คุณครูเรามีคำถาม ถ้าเพื่อนๆกลายเป็นไก่ เพื่อนๆอยากออกไข่ใส่ช่องอะไร ใครรู้จักเซอร์เจอร์ก็คอมเมนต์ว่าเฮฟวี่เซอร์เจอร์พระเจ้าและน้องโลลิ
แล้ว
แต่ถ้าใครรู้จักช่อง SPD ให้พิมพ์เข้ามานะ
SPD
ยิ่งช่องเฮฟวี่ก็ยิ่ง
ผู้ให้โนหนึ่งตลอด การ
ช่องเซอร์เจอร์ยิ่ง เราอะยิ่งจะได้เพชรแล้วมาต่อสู้หัวกะโหลกกับเรา ดูกันใครตายก่อน
เก๋ไก่ก็ได้นะ
ใช่กี่ไข่สไลเดอร์ก็ได้แต่ต้องพิมพ์ทั้งสองช่องเพราะว่าทั้งสองคนนั้นเลิกกันแล้วไปกับเก๋
SPD ยศเก๋ไก่ตะไลเจอ
ไม่อยากให้เลิกกันเลยจริงๆนะ
เดินเดินเดินดาดีเดินเดินเดิน
พี่นโมอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ
คลิปนี้เป็นคลิปสั้นบ๊ายบาย
เดี๋ยว
กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ๊ายบาย
สั้นจังวะ